ถิ่นสร้างคนสร้างบัณฑิตให้สร้างสรรค์ ถิ่นสานฝันพัฒนาคนรุ่นใหม่ ให้รู้รักสามัคคีความเป็นไทย ให้ก้าวไกลความโง่เขลาเบาปัญญา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกกระแชขี้เหล็กน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ โรงเรียนบ้านโคกกระแชขี้เหล็กน้อย ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้า หมู่ แปด บ้านโคกกระแช ตำบลถ้ำเจริญ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ มีเนื้อที่ประมาณ หกสิบสาม ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านขี้เหล็กน้อยหมู่ที่ เจ็ด บ้านโคกกระแชหมู่ที่ แปด และบ้านโคกกระแชหมู่ที่ สิบสอง โรงเรียนบ้านโคกกระแชขี้เหล็กน้อย เปิดทำการเรียนการสอนสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน โรงเรียนบ้านโคกกระแชขี้เหล็กน้อย เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน ดังนี้ หนึ่ง นายณัฐวัฒน์ตีตรา ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง นายบุญเคนบาริศรี ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สาม นายอนุชิตวันตะไข ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สี่ นายพัฒนศักดิ์ครองยุทธ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ห้า นางอาภรณ์รักษ์อินทวงศ์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ หก นางสาวอมรรัตน์ขันธวิชัย ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เจ็ด นางสาวจิรวรรณติลกูล ครูวิทยาฐานะชำนาญการ แปด นางสาวปริศนามาลิศร ครู เก้า นางสาวณัฐิยาสุพร ครู สิบ นางสาวจริยาวงชาชม ครู สิบเอ็ด นางสาวสุภัตราสิงห์ชมพู ครูอัตราจ้าง สิบสอง นายกิติศักดิ์โพพิทูล ครูอัตราจ้าง สิบสาม นางสาวจิราพรเนินลาด เจ้าหน้าที่ธุรการ สิบสี่ นายประสานแสนสุข นักการภารโรง สิบห้า นายบุรพาอาจหาร ลูกจ้างตามภารกิจเครือโภคภัณฑ์ ซี พี สิบหก นายคำผองนามภัย ลูกจ้างตามภารกิจเครือโภคภัณฑ์ ซี พี โรงเรียนบ้านโคกกระแชขี้เหล็กน้อย เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระในทุกวันศุกร์ มีการนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนในภาคเช้า ก่อนเข้าเรียนในภาคบ่าย และก่อนเลิกเรียนทุกวัน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียน เกิดความสงบทั้งกายและใจ และช่วยพัฒนาให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดียิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านโคกกระแชขี้เหล็กน้อย มีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีการตรวจคัดกรองวัดอุณหภูมิ และสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้าโรงเรียน มีเจลแอลกอฮอล์ประจำห้องเรียนทุกห้อง มีอ่างล้างมือและสบู่เหลวจัดเตรียมไว้หน้าอาคารเรียนทุกหลัง มีการเว้นระยะห่างในการเข้าแถวและการทำกิจกรรมต่างๆของนักเรียน การประเมินสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ด้านที่หนึ่ง สภาพแวดล้อมทั่วไป บริเวณรั้ว ถนนทางเข้า ถนนทางเดิน สะอาด เป็นระเบียบสวยงาม บริเวณโรงเรียนโดยรอบ ร่มรื่น สวยงาม มีแหล่งเรียนรู้และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับนักเรียน แหล่งเรียนรู้ได้แก่ การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เครือโภคภัณฑ์ ซี พี แหล่งเรียนรู้พันไม้สวนป่าของโรงเรียน และการปลูกเห็ดนางฟ้าของโครงการพัฒนาเด็ก ซี ซี เอฟ จังหวัดบึงกาฬสนามกีฬาและสนามเด็กเล่น สนามกีฬามีความพร้อมสำหรับการใช้งาน ในการเล่นกีฬา ออกกำลังกาย หรือการจัดการแข่งขันกีฬา สนามกีฬามีความสะอาด สวยงาม สนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นที่หลากหลาย มีความแข็งแรง สะอาด เป็นระเบียบ สวยงามห้องปฏิบัติการและห้องพิเศษ โรงเรียนมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่สะอาดเรียบร้อย มีจำนวนคอมพิวเตอร์ที่เพียงพอกับจำนวนนักเรียน ห้องสำนักงานและห้องพักครู มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ห้องประชุมมีความกว้างขวาง สะอาด สวยงามโรงอาหารและห้องเก็บอุปกรณ์ โรงเรียนมีห้องครัวสำหรับประกอบอาหาร และเก็บอุปกรณ์เครื่องครัวที่สะอาด ถูกสุขอนามัย และเป็นระเบียบเรียบร้อย โต๊ะอาหารมีเพียงพอสำหรับนักเรียน มีการทำจุดห้ามนั่งเพื่อให้เว้นระยะห่างในการนั่งรับประทานอาหาร มีอ่างล้างจานที่สะอาดถูกสุขลักษณะมีน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัย โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องกรองน้ำจากมูลนิธิพัฒนาเด็ก ซี ซี เอฟ จังหวัดบึงกาฬ ห้องพยาบาล ด้านงานพยาบาลและอนามัยของโรงเรียน มีการจัดหายาและเครื่องมือประถมพยาบาลเบื้องต้น มีการติดป้ายนิเทศให้ความรู้เรื่องโรคและการรักษาพยาบาล มีเตียงไว้รองรับนักเรียนที่ป่วย มีอากาศที่ถ่ายเทได้สะดวก มีความสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม ที่เก็บขยะ โรงเรียนมีถังขยะไว้ตามจุดต่างๆ อย่างสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม ด้านที่สองห้องเรียน ในแต่ละห้องเรียนมีป้ายชื่อชั้นเรียน ชื่อครูประจำชั้น ป้ายสมาชิกในห้องเรียน ภายในห้องเรียนมีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดวางไว้อย่างถูกต้อง ในแต่ละห้องเรียนมีป้ายแสดงข้อตกลงภายในห้องเรียน มีการจัดป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทุกห้องเรียน ภายในห้องเรียนมีมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ มีมุมสำหรับเก็บอุปกรณ์ของนักเรียน เช่น แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ภายในห้องเรียนมีสื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่พร้อมใช้งาน มีโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตที่พร้อมใช้งานทุกห้องเรียน ด้านที่สามห้องสมุด ห้องสมุดมีหนังสือเพียงพอกับจำนวนนักเรียนที่เข้าใช้บริการ มีข้อตกลงในการใช้ห้องสมุด มีครูบรรณารักษ์คอยดูแล ห้องสมุดมีความสะอาด จัดวางหนังสือเป็นระเบียบแยกตามหมวดหมู่ มีแสงสว่างที่เพียงพอ อากาศถ่ายเทได้สะดวก เอื้อต่อการอ่านและการเรียนรู้ของนักเรียน มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมเสียงตามสาย และกิจกรรมเรียนรู้คำศัพท์ภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ ด้านที่สี่บ้านพักครู โรงเรียนบ้านโคกกระแชขี้เหล็กน้อย มีบ้านพักครูหนึ่งหลัง เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง สภาพบ้านพักไม่ชำรุดทรุดโทรม มีความสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม ด้านที่ห้าห้องน้ำ ห้องน้ำมีความสะอาด เรียบร้อย สวยงาม มีการระบายอากาศ ไม่มีกลิ่นเหม็น ห้องน้ำไม่ชำรุด อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน สภาพท่อระบายน้ำ สิ่งปฏิกูล และถังเก็บไม่รั่วแตกหรือชำรุด มีป้ายแยกสำหรับชายหญิงชัดเจน ศิษย์ได้ดีเพราะครูเป็นผู้ให้ ศิษย์สงสัยครูให้คำปรึกษา ศิษย์ไม่รู้ครูให้วิทยา ศิษย์นี้หนาได้ดีเพราะมีครู สวัสดีค่ะ